สวัสดีจ้าทุกคนเป็นไงสบายดีกันอยู่เนาะจ้า จ้าเมื่อเมื่อสองสามวันก่อนนะจ๊ะเป็นเป็นวันศุกร์เนาะไปช้อปปิ้งมาที่ ที เจ Maxx Marshalls เจอสินค้าลดป้ายเหลืองเพียบเลยจ้ะทุกคนเลยจะมาให้ดูสักหน่อยว่าไอ้สินค้าที่ได้มาป้ายเหลืองมีอะไรมั่งจ้ะอยากจะให้ดูจ้ะว่าเออที่เนี่ยเวลาสินค้าเขาลดราคามันถูกมันถูกจริงๆอะจ้ะ ให้เดี๋ยวจะให้ดู tag ที่ตัดไว้แต่มันก็ไม่ได้มาเยอะมากหรอกจ้ะรู้สึกว่าจะไปช้าแล้วไม่ทันเขา จะให้ดู นี่จะ tag ที่ตัดไว้ เดี๋ยวจะให้ดูราคา เดี๋ยวจะขึ้นรูปภาพไปดูว่าเป็นตัวไหนทุกคนมัน มันถูกมากอะจ้ะคือเขาลดป้ายเหลือง ป้ายเหลืองแบบสุดๆแล้วอะจ้ะทุกคน ดูรอยเขาแปะเนี่ยอย่างอย่างตัวเนี้ยแปะ แปะมาหลายรอบแล้วป้ายเหลืองป้ายเหลืองหลายรอบแล้ว อันนี้หนาเลยนี่จ้ะทุกคน ป้ายเหลืองสามรอบสี่รอบเห็นไหมคือเขาลดแล้วลดอีกอะจ้ะมันก็เลยถูก คิดดูเสื้อตัวละสองดอลลาร์ทุกคน เนี่ยมีอยู่ตัวหนึ่งถูกสุด อันนี้เป็นมาจาก ที เจ Maxx อันนี้เป็นกางเกง Zara นะจ๊ะ เกง Zara นะเวลาเขาลดเขาลดจริงๆอะตัวละหนึ่งดอลลาร์หนึ่งดอลลาร์ห้าสิบเซนต์ก็มีนะดูดิ จากสิบสองเหรียญ เห็นไหมถูกมาก นี่แหละจ้ะทุกคนที่อเมริกาเสื้อผ้าน่ะ เวลาเขาลดเขาลดถูกจริงๆนะทุกคน อย่างอย่างกางเกง Zara เนี่ย อย่างตัวเนี้ยหนึ่งดอลลาร์ ห้าสิบเซนต์ถ้าเป็นบ้านเราก็ไม่ถึงร้อยเหรียญนะจ๊ะทุกคนเออประมาณเจ็ดสิบห้าเหรียญแปดสิบเหรียญเนาะเนี่ยกางเกงแบบเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูเลยจ้ะอันนี้เป็นกางเกงสีแบบ ลายแดงลายขาวอะจ้ะกางเกงแบบนี้มาปีที่แล้วอะลายแบบเนี้ยไม่ไม่เอามานะจ๊ะกลัวขายไม่ได้ แต่เห็นเขาขายกันก็ขายได้ก็เลยเอามา คือ มันถูกอะจ้ะทุกคน จ้ะส่วนตัวนี้เป็นแบรนด์ Rachel Zoe สี่เหรียญจ้ะทุกคน สวยมากเป็นผ้าซาตินขากว้างอยู่ด้านหลังอะ อันนี้เป็นแบรนด์ Madewell จ้ะจาก ที เจ Maxx แค่สี่เหรียญเองจ้ะทุกคนลดแล้วลดอีกจนเหลือสี่เหรียญจริงๆเสื้อตัวนี้มันมีเปื้อนตรงแขนนิดหนึ่งแต่ทำความสะอาดได้แต่ส่วนมากคนบางคนเขาจะไม่ค่อยทำความสะอาดไงคือแบบเขาจะหาแต่ perfect เลยคราวนี้ก็ไม่มีมีคนซื้อพอไม่มีคนซื้อมันก็อยู่เขาก็ลดราคาไปเรื่อยๆจนกว่าสุดๆเนี่ยจ้ะทุกคนอันนั้นทำความสะอาดแล้วจะมองไม่เห็นรอยอะไรเลย อันนี้ก็เป็นเสื้อ อันนี้เป็นชุดเดรสสีแดงนะจ๊ะสามดอลลาร์ถูกมากที่แขวนไว้ข้างหลังอ่ะเออนี่เป็นชุดเดรสสีแดงสามเหรียญทุกคนชุดเดรสนะ อันนี้ก็เป็นเสื้อน่าจะเป็นของ Tommy Bahama Golf อะจ้ะเป็นเสื้อแบบเขาใส่ ใส่แบบกีฬาเสื้อกีฬาผู้หญิงอะไรประมาณนั้นจ้ะของ Tommy Bahama อันนี้สามเหรียญอันนี้มีอะไรอีกสามเหรียญอ๋อสามเหรียญเป็นเสื้อ อันนี้เป็นเสื้อผู้หญิง อันนี้ก็ขายไปแล้วนะจ๊ะน่าจะเป็นตัวที่แขวนไว้ข้างหลังนะจ๊ะตัวนี้ขายไปแล้ว ขายไปแค่สิบห้าเหรียญเพราะแบรนด์นี้ มันขายไม่ค่อยได้ราคาจ้ะเคยขายประจำเต็มที่ก็นี่จ้ะสิบเจ็ดเหรียญสิบแปดเหรียญขาย ถ้าขายยี่สิบเหรียญนี่ขายไม่ออกเลย ก็เลยเข้าต่อมาให้ไปเลย เพราะว่ารู้รู้ว่าแบรนด์นี้ขายยาก อันนี้เป็นอะไรเนาะแปดเหรียญ อันนี้แปดเหรียญเป็นอะไรเนาะ อ๋อ นึกออกแล้วนะจ๊ะเป็นแขวนไว้เป็นเป็นชุดนอนเป็นปาจาม่าเป็นชุดนอนกางเกงเสื้อจ้ะ ก็นี่จ้ะแปดเหรียญ ไซส์ใหญ่ plus size แล้วอันนี้สิบสองเหรียญเป็นผ้าเป็น เป็นเขาเรียกอะไรผ้าเลื่อมๆเป็น blazer จ้ะนี่จ้ะสิบสองเหรียญอันตัวนี้จะแพงกว่าเพื่อน แต่เห็นมันสวยแล้วมันก็ perfect มากเลยจ้ะไม่มีตำหนิเลยก็เลยเอามา จ้ะถ้าไม่มีตำหนิเลยมันก็อาจจะแพงอย่างนี้แหละจ้ะแต่ว่าก็เอามาเพราะว่ายังไงก็น่าจะขายได้สักสามสิบเหรียญอะไรประมาณนี้จ้ะแบรนด์นี้
ส่วนตัวนี้แปดเหรียญเป็นของ Nico Mueller จ้ะไซส์ เอ็กซ์ แอล เป็นผ้าซาตินจ้ะ ลื่นๆ
ตัวนี้หกเหรียญก็เป็น blazer ของ Annie K จ้ะทุกคนราคาแค่หกเหรียญไม่แพง ถูกมาก อันนี้ก็เป็นสองดอลลาร์จ้ะเดี๋ยวเป็นเสื้อตัวไหนลืมจำไม่ได้ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปดู <laughs> จำไม่ได้แต่อันนี้สองเหรียญนี่จ้ะถูกมากทุกคน แล้วไอ้สินค้าที่ไปเจอนะทุกคนคิดว่าแบบเหมือนเหมือนรอยเขาเลือกไปจนจะหมดแล้วจ้ะไปแบบเหมือนมันวันสุดท้ายที่เขาลดจริง ๆ เพราะว่าพูดที่ไปจะทุกคนมันก็เหมือนของสินค้ามันก็ใกล้จะหมดแล้วจ้ะทุกคนเขาเลือกกันไปจนจะหมดแล้วก็ไม่ได้เจอของดีเท่าไหร่เราก็ได้มาประมาณนี้จ้ะได้มาสิบกว่าตัวสิบเอ็ดสิบสองตัว ก็ก็ยังดียังพอได้มั่งจ้ะเพราะว่าดูคลิปเพื่อนๆที่เขาทำขายของกันนี่จะเห็นเขาไปได้ ที เจ Maxx ป้ายเหลืองมาโอ๊ยพอดูเสร็จรู้ไหมกินข้าวเสร็จวิ่งไปช้อปปิ้งเลยก็ก็ยังไปได้มาเหมือนจะเป็น เป็นล็อตสุดท้ายที่เขาลดป้ายเหลืองอะจ้ะแต่ก็ยังดีที่ได้มาบ้างเออได้มาโพสต์ขายแบบ เสื้อผ้าที่มันมาพร้อม tag มันก็ขายง่ายนะทุกคนขายง่ายแล้วก็ได้กำไรดีกว่าที่ว่าเราไป ซื้อตามมือสองแบบไม่มี tag บางที่ที่ได้มาจากกูดวิลทุกคนเป็นเสื้อผ้าใหม่นะแต่เขาตัด tag ออกไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็ขายไม่ได้ราคา เพราะว่ามันไม่มีอะไรการันตีว่าเออมันเป็นสินค้าใหม่อะไรเงี้ยเออติดแล้วพอขายแพงคนก็ไม่สนใจใช่ไหมเพราะว่าเขาก็คิดว่ามันเป็นของมือสองไม่จำเป็นต้องจ่ายอะไรเยอะแยะขนาดนั้นเออถ้าซื้อราคานี้ไปซื้อถ้าถ้าเขาซื้อแพงถ้าเขา เขามาซื้อแพงขนาดนี้ไปซื้อในร้านใหม่ๆเลยดีกว่าเขาก็อาจจะคิดอย่างนั้นได้ใช่ไหมมันก็จะขายยาก แต่ถ้ามี tag เขาก็จะมั่นใจเพิ่มแบบเพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้าแล้วเราก็ได้ราคาอะไรประมาณนี้ทุกคน จะอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่สนุกอยู่ทุกคนเริ่มชอบแล้วจ้ะคือแบบมันยังไงล่ะ คือมันเป็นอาชีพที่สบายสบายวันไหนอยากทำก็ทำมันมันอยู่กับตัวเรา ถ้าเราขยันเยอะ หาสินค้าเยอะโพสเยอะเราก็ได้ตังค์เยอะ เออถ้า ขยันอย่างเดียวไม่พอมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์โดยทุกคนบางครั้งเราไปหาของมันไม่ได้ของ อืม ถ้ามันบางทีเราตั้งใจเออเราอยากได้เสื้อผ้าแบบนี้มาขายมาขายเนี่ยแต่เวลาเราออกไปหาเรามันมันไม่ได้ดั่งใจนะทุกคนเข้าใจไหมคือมันไม่ได้ดั่งใจ มันก็เจอ เจออะไรที่แบบ เออ อะไรก็เอาพอมาขายได้ก็หยิบมามั่ง บางครั้งรู้ว่าแบรนด์เนี่ยขายไม่ได้ราคานะ แบบเคยเคยเจอสถานการณ์แบบนี้จ้ะคือสองวันสามวันไม่มีเสื้อโพสไปหาก็ไม่ได้ ไม่มีเสื้อที่แบบมันจะดีๆอะไรเงี้ยก็ไปหยิบไอ้เสื้อที่ราคาขายได้ประมาณสิบกว่าเหรียญ มาขายอะไรเงี้ยเออแล้วก็ไม่ได้จะขายง่ายๆนะจ๊ะทุกคนถ้าตั้งราคาไว้สิบห้าเหรียญก็แทบจะขายไม่ออกคือเสื้อผ้า ทุกวันนี้เขาขึ้นราคาแล้ว คือเขาขึ้นเป็นสี่เหรียญเสื้อนะสี่เหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์ถ้ามาขายสิบห้าเหรียญเนี่ยหัก eBay ไปแล้วก็เหลือประมาณเจ็ดเหรียญทุกคนไม่ได้อะไรเลย คือทำมันจะได้ตัวละเจ็ดเหรียญไปคุ้มนะ ถ้าได้สักสิบเหรียญก็ยังโอเคหน่อย คือ ถ้าได้เจ็ดเหรียญนี่ก็เหมือนคนทำงานค่าแรงถูกกว่าทุกคน คือกว่าเราจะมาถ่ายรูปเรามาโพสต์มาอะไรก็ต้องใช้เวลาเออ แต่ถ้าเวลามันไม่มีจริง ๆ ก็ยอมทำนะ ยอมเอาเสื้อราคาถูกๆมาขายเหมือนกัน เพราะว่าก็ยังดีกว่าปล่อยมันเงียบๆร้านเงียบๆไปมีอะไรมาโพสต์ใหม่ แล้วไอ้เสื้อผ้าเสื้อผ้าที่ราคาถูกๆจะทุกคนมันก็ดีตรงไหนรู้ไหมมันดีตรงที่ว่ามันขายง่ายกว่าพวกเสื้อผ้าที่ราคาแพงๆนะเสื้อผ้าราคาแพงๆถ้า คือเราจะแขวนไว้นานหน่อย มันจะมันถึงจะออกอะไรเงี้ยก็จะมีคนแบบบางคนเขาเห็นเสื้อผ้าสิบเหรียญสิบห้าเหรียญเนี่ยมันก็ทำให้เขาตัดสินใจซื้อง่ายขึ้น เสื้อผ้าพวกนี้ก็จะขายได้เยอะกว่า ขายได้ไวกว่า เออ แต่ว่า มันก็ยังไงล่ะ มันก็เหนื่อยแล้วอะเราเหนื่อยเยอะ แต่ได้เงินน้อยประมาณนั้นทุกคน แต่ว่าก็ต้องยอมทำเพราะว่าบางครั้งมันหาของดีๆมาขายไม่ได้เนาะอืมก็ต้องยอม ถึงเราจะตั้งใจว่าเราจะไปแบบอยากได้แบบนั้นแบบนี้ เอาเข้าจริงเราไปหามันก็ไม่ได้ เพราะว่า เออยังไงล่ะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง คือมันมันเราไม่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์อะไรได้ ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แล้วเสื้อผ้าที่เราไปได้มา วันไหนโชคดีก็ได้แบรนด์ดีมาสักตัวสองตัวนี่ก็คุ้มเลยจ้ะทุกคน เวลาออกไปหาของนี่อย่างการลุ้นอย่างกับไปซื้อหวยเลยทุกคนวันไหนโชคดีก็ได้ของดีเออเหมือนถูกหวยได้แบรนด์ดีมาตัวหนึ่งก็เหมือนถูกหวยเลยสองตัวสามตัวนี่เออยิ่งแจ่มเลยจ้ะทุกคน บางทีน้อยนะขับรถอย่างเมืองที่อยู่น่ะ มันจะเป็นมีกู๊ดวิลอยู่สี่ที่นะจ๊ะเขาเรียก Quad Quad City จ้ะมันจะมีอยู่สี่เมือง อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำมันจะเป็นเมืองโมลีนเมืองร็อกไอแลนด์แล้วฝั่งน้อยอยู่มันก็จะเป็นเมืองเบนเทนดอร์ฟเมืองดาเวนพอร์ตคือทุกเมืองเนี่ยแต่มันจะมีหนึ่งกู๊ดวิลน้อยก็ต้องตะเวนไปสี่กู๊ดวิลต่อวัน บางทีตะเวนไปสี่กู๊ดวิลได้เสื้อมาสามตัวก็มีคือมันไม่มี <laughs> คือค่าน้ำมันอะแทบจะหมดแล้วจะทุกคนบางวันทำไมไม่ได้ มันไม่ได้ของอ่ะเอออย่างนั้นแหละ แต่วันไหนโชคดีไปเจอที่เดียวเนี่ยโอ้ยเต็มถุงเบ้อเร่อเลยเออมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์จ้ะก็ไม่มีอะไรจ้ะทุกคน ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้จะมาโชว์ให้ดูว่าเออช่วงนี้ทำอะไรขายสินค้าหาสินค้ามาขายเป็นยังไงบ้างอัปเดตสถานการณ์แต่ทุกคนก็จะพยายามหาอะไรทำให้ดูลงคลิปให้ดูเรื่อยๆจ้ะทุกคนจ้ะมันก็ไม่มีอะไรนะจ้ะชีวิตมันก็ประมาณนี้จ้ะทุกคนไม่รู้จะหาอะไรมาทำคลิปให้ดู ก็ใครชอบก็ดูใครไม่ชอบก็ไม่ว่ากันจ้ะทุกคนจากคลิปนี้ก็จะลากันแค่นี้จ้ะทุกคนจ้ะมาทักทายกันจ้ะบ๊ายบายสวัสดีจ้า